ชาวพฤษภคุณเนี่ย ดุเดือดมากนะดวงช่วงนี้ ดาวเกตกับมฤตยูกุมลัคนาดาวเสาร์ดาวพระราหูอยู่ในภพกรรมการงาน มันมีทั้ง โอกาสและความกดดัน นะคะเป็นจังหวะที่ต่อให้คุณเป็นสายที่อดทนนะคุณก็อดทนกัดปากจนหลายรอบแล้วนะคะ <laughs> มันเหนื่อยแล้วมันเครียดแล้วมันมีความกดดันบางคนเป็นจังหวะที่ดีแหละได้งานใหญ่ๆนะคะงานใหญ่ๆงานยากๆนึกถึงพฤษภ จะรับไว้เอง เนี่ยช่วงนี้นะเป็นอย่างนี้ทีนี้เนี่ยการที่ดาวเกตกับมฤตยูกุมลัคนาคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของบาปบุญกุศลอะไรก็ได้นะคะหรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องกลับมาคิดแหละ ว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า มันจะวุ่นวายอยู่กับตัวเองอะอยู่กับความคิดก็ได้บางคนอาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกว่า จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องสละอะไรบางอย่างจะต้องปล่อยอะไรบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะเป็นความคิดเพราะอะไรมันเครียดมันมีความกดดันสูงหน้าที่ความรับผิดชอบสูง นะคะ ทีนี้ถามว่าดีไหมเดือนตุลาคมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าดี แต่เครียด และวุ่นวายทุกเรื่องคุณต้องเป็นคนจัดการ อ้ออีกเรื่องหนึ่งเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสวันที่2ตุลาคมเนี่ยรอบแรกเขาจะย้ายก่อน จนถึงประมาณช่วงธันวา นะคะธันวาปีนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวถอยหลังกลับไปมาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดในภพสัชชะดาวพฤหัสของคุณคือดาวเจ้าเรือนลาภผลและภพมรณะ นะคะบางคนอาจจะได้รับแรงสนับสนุนจากแดนไกล ไปทำงานต่างประเทศดีลงานต่างประเทศอาจจะได้ connection แต่ก็ปวดหัวนะเพราะอะไรทุกการเจรจาดาวอังคารดาวพุธกุมกันอยู่เรือนอริกว่าจะได้เงินมาเนี่ยไม่ง่ายเลือดตาแทบกระเด็นบางคนโอ้โหบอกได้งานดีใช่ได้งานดีได้งานโปรเจกต์ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลได้มาหมดอะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยสนับสนุนด้วยปรากฏว่าอะไรโอ้โหกว่าจะได้มาไม่ได้กินหมูหมูอะนะคะ กินแต่ยากๆเหนื่อยๆคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องปรับแล้วแก้อีกเจรจาแล้วเจรจาอีกหรือเรื่องมากเหลือเกินนะคะแต่ก็ต้องอดทนนะแต่จะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีแต่มันจะมีปัญหาก่อน ต้องมีแน่นอนเพราะอังคารกับพุธ ไม่ถูกกันมาอยู่เรือนอริ การเจรจาการสื่อสารเอกสารข้อตกลงหรือแม้กระทั่งคุณจะพิมพ์คุยอะไรกับใครก็ตามกรุณาระมัดระวังจะสั่งงานอะไรใครก็ตามกรุณาให้รอบคอบระมัดระวัง ไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาดและพฤษภเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะหงุดหงิดมีความกดดัน คำพูดของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังเบาได้เบามิฉะนั้นอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรือขัดใจกับ คนมี power สูงกว่าต้องระวัง นะไม่ได้บอกว่าดวงไม่ดีนะดวงคุณดีแต่ บางจังหวะคือเวลามันมาพร้อมๆกันเรื่องจุกจิกเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์เรื่องโอกาสพ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วงเนี้ย สมมุติคุณทำออนไลน์หรือคุณไม่มีออนไลน์ก็ตามลูกค้าจุกจิกกว่าจะซื้อกว่าจะอะไรคุณใจเย็นๆนะคุณใจเย็นๆคุยดีๆนะคะแต่เท่าที่ดูพฤษภมาส่วนมากไม่เคยแรงนะแต่ถ้าหลุดระเบิดขึ้นมาในพฤษภน่ากลัว นะคะตรงๆเลย <laughs> พฤษภต้องเบาได้เบาอ่ะเดือนนี้ระมัดระวังแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ยนะคะเขาก็จะมาเป็นเกษตรแล้วนี่มาอยู่เรือนตัวเองเข้มแข็งแล้วทีเนี้ยนะจะดิวจะเจรจาอะไรสบายลงล็อกลงตัวอดทนหน่อย นะคะอดทนหน่อย ทีนี้เรื่องของการเงิน ไม่อยากจะพูดเลย ก็บอกแล้วกว่าจะได้อะไรมาไม่ง่ายนะคะ การเงินเนี่ย คือดาวพุธ มันอยู่เรือนอริมันแปลว่าอะไร มันมีรายจ่าย จดจ่อได้ตลอดเวลาแต่คุณหาเงินได้ตลอดนะ การเงินดั่งสายน้ำนะ ไหลเข้าไหลออกดั่งสายน้ำไม่หยุดไม่หย่อนนะคะน้ำเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม แต่มันก็ไม่แห้งแปลว่า รายจ่ายมีแต่ได้ตลอดแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของสุขภาพ ต้องดูแลสุขภาพคุณนะความเครียดระบบประสาทดูแลหรือรายจ่ายสุขภาพของคนรักคู่ครองหรือรายจ่ายที่จะต้องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนอาจจะเกิดขึ้น สมมติไปดีลธุรกิจกัน เกิดการรับประกันแล้วมันไม่ตรงไม่อะไรคุณอาจจะต้องจำเป็นต้องจ่ายให้เขานะเพราะฉะนั้นทำอะไรสื่อสารอะไรสั่งงานอะไรต้องรอบคอบจะค้าจะขายจะเจรจาอะไร ต้องเป๊ะ สายทำงานประจำทั่วไปข้าราชการทั่วไปทำอะไร อย่าใช้อารมณ์ต้องเป๊ะมีกฎระเบียบเข้าไว้อาจจะเครียดหน่อยแต่คุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับงานใหญ่ๆผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณ ไม่ง่ายนะพฤษภเนี่ยไม่ง่ายนะ บางคนอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงนะมันมีความวุ่นวายเพราะเกตกับมฤตยูถึงตัวพอดี นะคะ ดูแลตัวเองนิดหนึ่ง ด้านความรักบอกไปแล้วเนอะเรื่องของการสื่อสารแต่ เอาจริงนะ เดี๋ยวดาว ประจำตัวก็อยู่สวยๆกับ เกตด้วยมฤตยูมีเสน่ห์นะพฤษภเนี่ย ถ้าเปิดโอกาสถ้าเกิดคุณไม่วุ่นวายอยู่กับงานเปิดโอกาสคุณอาจจะมีคนเข้ามาแต่ มันดูปั่นป่วนอะดูแบบอาจ จะมาสร้างปัญหาให้อะคุณจะคบแฟนหรือมีแฟนคุณไปรอสักช่วงปลายดีกว่าไปปลายตุลาดีกว่านะคะคนเข้ามาบางทีก็ แทนที่จะมีความสุขก็สร้างแต่ปัญหาให้นะบางทีนะฉันอยู่โสดของฉันดีๆอ่ะ ฉันอยู่โสดของฉันดีๆพอเข้ามาโอ้ยนึกว่าเทพบุตรนางฟ้านะคะดันสร้างแต่ปัญหาหรือเราต้องมาคอยดูแลคอย support อะไรที่มันไม่ได้เรื่องและเราภาระหน้าที่เราค่อนข้างเยอะ เนี่ยพฤษภนะ เอาล่ะชาวลัคนาราศีพฤษภแม่หมอยืนยันเลยว่า ดวงคุณค่อนข้างที่มันก็เรื่องจริงอะถ้าเราจะทำงานเนี่ยจะให้มาสนุกตลอดเวลามันก็ไม่ได้จะให้ปล่อยปละละเลยมากก็ไม่ได้แต่เผอิญดวงคุณอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะทิ้งอะไรไม่ได้คือหมายความว่าสมมุติต่อให้คุณเป็นเจ้าของกิจการอ่ะ ทุกอย่างคุณต้องดำเนินการเองอ่ะไอ้ผู้ช่วยหรือคนที่ทำงานร่วมหรือแม้กระทั่งลูกค้ามันก็ไม่ได้แก้ไขหรืออะไรก็อาจจะ support คุณนะแต่ คุณต้องนำอ่ะคุณต้องแก้นี่อารมณ์ประมาณนี้นี่คือสไตล์ของพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคม นะคะเอ๊ะมีตำแหน่งอื่นไหม โชคลาภซะหน่อยไหมอ่ะดาวประจำตัวเนี่ยนะคะพัวพันกับดาว อยู่นี่ แม่หมอว่าบางคนอาจจะมีดวงโชคลาภนะ เลขรอบตัวเลขรถเลขบ้านอาจจะออกแต่ อาจจะเฉียด อาจจะลืม เกือบ จะถูกอ่ะเอาพูดไว้อย่างเงี้ยเนี่ยมันเพราะดาวการเงินไปอยู่อะไรแต่ดาวพวกนี้มันดี นะก็อะไรเลขที่มันเฉียดมันควรจะสมมติ ข้างบนข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเล่นทางเดียวอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องตีล้อมเรื่องของเลขสักนิดนึงนะคะชอบเสี่ยงดวงนะคะแต่โอกาสดีในเรื่องของการต่างประเทศโซเชียลออนไลน์หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆดีค่ะนะ ระมัดระวังดูแลสุขภาพ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ แค่นี้ นะเอกสารสัญญาต่างๆทำให้เรียบร้อยสุขภาพนะเน้นย้ำดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวไปเลือกไพ่กันค่ะไพ่เดือนนี้อยากบอกอะไรกับคุณไพ่ ไพ่พยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่1ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณกันค่ะเดือนนี้พลังงานของคุณเป็นเช่นไร Magician Magician ดีนะ Magician เนี่ย เขาเรียกว่า คุณอาจจะกำลังแสวงหาผลประโยชน์ Magician เนี่ยสามารถติดต่อกับเขาเชื่อกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเปรียบเทียบคือสามารถอะไรที่มันมีผลประโยชน์อ่ะผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เอามาต่อยอดได้นะคะMagician ช่วงนี้ดีอ่ะไพ่ดีนะไพ่ดี โอกาสดีๆด้วยซ้ำนะคะใกล้ชิดกับคนที่มีศักยภาพมี power จะสามารถช่วยเหลือ support คุณได้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้นะคะ อ่ะมาเรื่องงาน เนี่ยเห็นไหมงานดีนะโอ้โหขยันทำงานนะเนี่ยตั้งอกตั้งใจเนี่ยอ้าวตายแล้ว แปดดาบมา อุ้ยอยากออกจากงานเหรอ บางคนเนี่ย อึดอัด อยากเปลี่ยนแปลงอยากออกหรืองานมันหนัก ช่วงนี้งานเยอะนะ กงล้อโชคชะตาบางคนแบบอยากจะพัฒนาอยากไปนู่นไปนี่มันมีความอึดอัดงานไอ้นู่นไอ้นี่มันรู้สึกว่าหมด passion การต่อสู้พ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่าบางอย่างไม่ได้ส่งผลให้สบายใจอะ Magician เนี่ยก็อยากจะแบบเปลี่ยนชีวิตบ้างนะอยากหาอะไรที่มันมีประโยชน์งานคุณเนี่ยยังทำได้แต่แม่หมอมองว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรอะดูคุณเครียดนะ ดูคุณเครียดมีความกดดันหรือบางคนเบาหน่อยก็คือว่าอะไรอะไรมันตกอยู่ที่คุณอะ เนี่ย มันหมดสิ้นกำลังใจหรือเปล่าช่วงนี้ เป็นไปได้นะเกตกับมฤตยูกุมลัคนา คุณหมดกำลังใจเรื่องงานหรือเปล่าบางคนก็อยากจะไปข้างหน้าหรือว่าดูแลสุขภาพแล้วมันเครียดแล้วมันก็ไม่ส่งผลดีแต่ก็ขยันทำงานอยู่นะมันเหนื่อยอ๋ออังคารอยู่อลิเป็นป่าด้วยคืองานมันเยอะ จุกจิกอะ อ่ะเงินแล้วกันหมอ ไม่ต้องพูดแล้วยังไงก็ต้องทำ ถึงอยากจะลาออกก็คิดดูก่อนอะ เงิน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครจะลงทุน ใครให้คน เครดิตอะให้ปล่อยเครดิตอะคุณดูดีๆนะ โอ้โห เฮ้ยใจเย็นๆนะ เอ้า อย่าเพิ่งตกใจ การเงินน่ะคุณอาจจะต้องแบบว่า บางอย่างอ่ะถ้าถามว่าช่วงนี้ลงทุนอ่ะพวกนี้ต้องรอไปก่อนนะอย่าเพิ่งลงทุนโปรเจกต์ของคุณอ่ะมันอาจจะมีความคิดหรืองานเก่าๆโปรเจกต์อะไรนะคะดูไปก่อนเนี่ย เก็บเงินตามศักยภาพความสามารถของคุณไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของการลงทุน นะแล้วก็ช่วงนี้มันอาจจะมีค่าที่จะต้องซ่อม หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพได้ นะคะ เลขฝันเลขอะไรก็พอได้อยู่นะทำเล่นไปติดๆเลยนะ แต่เรามาระวังค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายต้องซ่อมหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นได้นะคะแต่มันปิดด้วยควีนเหรียญยังไงก็มีเงินนะมีเงินนะคะมีเงินอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรถ้ายังไม่มั่นใจถ้าไพ่กงล้อโชคชะตาขึ้นนะกงล้อเนี่ยคือการพัฒนา ด้านไหนอะ ความรู้ ถ้าอะไรยังไม่รู้ต้องรู้ก่อนบางคนรีบร้อนออกจากงานไม่ได้คุณต้องพัฒนาความรู้หรือจะลงทุนคุณต้องพัฒนาตัวเองก่อนนี่มันอยู่แค่นี้ต้องเป็นเมจิเชียนพูดรอบรู้ ความรักความสัมพันธ์คนโสด โอ้ยโสด โสดก็ไม่เอาใครเหมือนกันนะช่วงนี้ <laughs> เอาจริงนะ คนโสดเนี่ยจริงๆก็อาจจะเปิดโอกาสแต่ก็ไม่เอาใครอ่ะเนี่ยมันยังแบบมันเหนื่อยอยู่เลยอ่ะหรือบางทีก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะชอบไอ้คนที่มันแบบ ต้องแข่งขันต้องอะไรคุณก็ไม่เอาอ่ะช่วงเนี้ยนะช่วงนี้มันแบบเบื่อหรือคนเข้ามามันก็เป็นคนที่ มีตัวเปรียบเทียบอ่ะพวกนี้อ่ะคนมีคู่มีแฟนอ่ะความรักดีอยู่เลยเป็นไง สี่ดาบ The Star The Moon เอ้าทำไม เธอ ช่วงเนี้ย แม่หมอว่าคุณไม่ค่อยใส่ใจแฟนคุณ ทำงาน ปล่อยแบบต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่เติมเต็มความรู้สึกกันไม่ได้นะใครมีแฟนเป็นพฤษภหรือพฤษภเป็นแฟนใครคุณต้องใส่ใจความรักมากมันดูแบบโอ้วังเวงเหลือเกินน่ะมันดูแบบไม่สื่อสารกันน่ะ นะคะดูนิดนึงดูนิดนึงนะเติมเต็มกันบ้างนะอ่ะคนที่แบบรักเก่ายังแบบยังคิดถึงอยู่เลยเอามาด้วยกัน ก็รออยู่นะ แต่ว่าแม่หมอว่า ยังไม่กลับมาหรอก ไง มันยังมีคนซ้อนอยู่นะ ยังมีกำแพงกันอยู่ก็ยังคิดถึงโดยรวมโดยสรุปนะคุณต้องเป็น Magician Magician คือการเล่นแร่แปรธาตุคือการรอบรู้อย่างรู้คุณต้องรู้ว่าตรงไหนที่มีประโยชน์จะเป็นตัวกลางก็ได้และเอามาทำประโยชน์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะคุณต้องมองหาจุดที่มันสร้างผลประโยชน์ให้กับคุณแล้วคุณจะได้ดีนะคะบางจุดการทำงานอะไรบางอย่างโอเคมันจบไปแล้วมันอึดอัดมันไม่ได้ดั่งใจแต่ ด้วยความเป็น Magician อะนะคะนักมายากลเล่นแร่แปรธาตุของแม่หมอเนี่ยคงอยู่เฉยๆไม่ได้ใช้สติปัญญาให้ดีคุณจะดวงดีค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณ มีความลังเลกำลังตัดสินใจหรือรอคอยคำตอบอะไรอยู่หรือเปล่า นะคะ เรามาดูเรื่องงานกันค่ะ ก็ตั้งใจทำงานนะมุ่งมั่น น่ารักนะมีเมตตา connection ดีได้อยู่ อยากทำอะไรเสริมไหม นั่นไง ใช่อุ้ยดีนะ คือบางคนอาจจะเป็นการได้จังหวะเสริม ได้โอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาด้วยซ้ำนะดวงเนี้ย นะคะอาจจะได้รับการ support การสนับสนุนนะเมตตางานดีนะแล้วมันลังเลมันอึดอัดอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องเงินก่อน อ๋อแม่หมอรู้แล้ว สังเกตอะไรไหมอะ มันไม่ได้ไปไหน บางคนอะอาจจะมีจังหวะที่ดีมีไอเดียที่ดีมีโอกาสที่ดีแต่มันยังไม่ได้ขยับเขยื้อน เงินเอาเดอะซันมา อ่ะเห็นนะ แปลว่าอะไรมันอยู่กับความคิดน่ะ เป็นไปได้ค่ะช่วงนี้บางคนน่ะในเรื่องของการทำธุรกิจกิจการมันยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือมันยังเพิ่งขับเคลื่อนมันยังไม่ลงล็อกเป็นไปได้หรือคนทำงานประจำช่วงนี้นะคะงานมันก็เยอะแต่คุณเองอาจจะมีจังหวะมีการแบบได้งานเสริมงานเพิ่มมาหรืออยากจะทำอะไรเสริมอะไรเพิ่มแต่มันก็ยังอยู่ในช่วงที่คุณคิดตัดสินใจเพราะสองดาบเนี่ยบางทีคือความลังเลสองดาบคือการยังอยู่กับที่เดิมสองดาบคือยังมองไม่เห็นอนาคตนะเป็นไปได้ถ้าถามว่าช่วงนี้จะลงทุนไหมอาจจะเป็นช่วงของการตัดสินใจเป็นช่วงของการเตรียมงานเป็นช่วงของการวางแผนเป็นช่วงของการใช้ความคิดมากกว่าหรือพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ว่า ทำอะไรอยู่ก็ทำอย่างนั้นแล้วก็คิดจะต่อยอดปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างรายได้แต่มันยังคิดอยู่ นะคะยังคิดยังไตร่ตรองยังเก็บข้อมูลอยู่อารมณ์ประมาณนี้ มันกลางๆอ่ะจะดีก็ไม่ดีคือมันไม่ขยับสักเท่าไหร่ ความรักคนโสด หนึ่งเหรียญมา โสดเนี่ย เอ๊ะ คนโสดเนี่ยบางทีก็ อาจจะไปชอบคนที่มันมีการแข่งขันอะมีคู่แข่ง หรือจะไปชอบหรือต้องไปรู้จักกับคนที่มันแบบ มันเหนื่อยใจอ่ะคนโสดนะแล้วแต่นะคนโสดบางคนก็นู่นนะสนใจเรื่องงานแต่บางคนก็พอเปิดรับมามันก็มีปัญหามีการแข่งขันไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีเดวิลมีความปั่นป่วนในหัวใจดูข้างรักเราก็ได้แต่ก็ไม่ตรงสเปคก็ได้นะคนโสดนะอยู่กับงานไปก่อน คนมีคู่มีแฟน ดีอบอุ่นนะ คุณ ระมัดระวังนะเรื่องการสื่อสารกับคนรักคู่ครองสองในเรื่องของ ความเจ็บป่วยก็ได้ แม่หมอว่าเป็นในเรื่องของไอ้นี่ การสื่อสารกันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ นะการสื่อสารคนรักคู่ครองช่วงนี้คุยกันไม่เข้าใจนะเพราะดาวประจำตัวคนรักคู่ครองคุณก็ไปอยู่เรือนอรินะคะแต่ก็ยังโอเคกันอยู่แต่ถ้ามีปัญหาคุณต้องคุยกันนะมันจะไม่มีใครง้อใครหรือไม่โดนใจอะไรยังไงก็คุยกันให้ดีนะคะ คนที่ยังติดกับรักเก่าอยู่ ก็ยังไม่ขยับนะตัดจบไหมอ่ะ มันก็ยังมีคนไม่ลืมอยู่นะ แต่ก็ปล่อยวางได้ละปล่อยวางได้แม่หมอว่าไพ่กองนี้จริงๆไม่มีอะไรหวือหวา นะคะมันเหมือนเป็นจังหวะมีโอกาสทำนู่นทำนี่ทำตามหน้าที่แต่ตัวคุณเองอ่ะก็อาจจะอยากเป็นอิสระอยากไปข้างหน้าอยากได้งานเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แย่ไหมไม่แย่แต่เหมือนช่วงเวลาของการเก็บข้อมูลเตรียมการวางแผนแต่ก็ดูแล้วมันยังไม่เป็นรูปร่างหวังสิ่งใดมันก็ยังดูไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่นะคะอารมณ์ประมาณนี้หรือบางคน มีความลังเลโลเลอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนมันก็ยังไม่ได้ไปไหนอารมณ์ประมาณเนี้ยไม่แย่หรอกไม่แย่นะคะไม่แย่มันก็เลยแบบบางคนนะก็จะเป็นจังหวะเฮ้ยงานจะจบหรือยังได้ค่ะได้สัญญาข้อตกลงหรือยังนะมันก็ยังไม่จบอะไรประมาณเนี้ยรอมันก็ทำให้คุณอึดอัดโลเลไปบ้างนะคะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่3ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณ ว้าวไอเดียเยอะความคิดมาแต่งอาทิตย์บัลลังก์ก็มีดีหน่อยดีหน่อย อยากออกจากงานหรือเปล่า Tower นี่ไงอยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์มาแล้วความคิดมาแล้วตัวเลือกมี choice เลือกเรื่องงานค่ะ เฮ้ยช่วงเนี้ย คุณอาจจะเจอกลุ่มสังคมหรือ connection ที่ดีก็ได้นะบางคนรู้สึกว่าอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอยากจะออกอยากจะเริ่มต้นใหม่ นะคะจะค้าจะขายอะไรต้องปรับเปลี่ยนค่ะเพราะว่า Tower มันไม่เป็นดังฝันแล้วมันต้องมี The Sun แล้วนะคะไพ่บอกเฮ้ยลองดูอิงกับสังคมปัจจุบันสิงานการจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนแต่ก็มองได้อย่างหนึ่งว่าเรื่องงานคุณค่อนข้างดีอะแต่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง นี่เรื่องเงินนะคะ เฮ้ยพูดถึงนะเมษเอ้ยไม่ใช่พฤษภเปิดมาเนี่ย เงินยังไม่เด่นเลยสักเอาใบกองนี้เด่นหน่อย คุณน่าจะกำลัง บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังเตรียมการลงทุนอะไรบางอย่าง บางคนก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของเงินกับงานมาคู่กัน นะคะเนี่ยดูดิ พวกนี้มีตังอยู่แล้วอะแต่ว่าไม่ง่ายอะแปลว่าอะไร อาจจะมีเงินเข้ามาแหละแต่เป็นเงินในเรื่องของการงานการลงทุน ถ้าบอกไม่มีอะไรเลยก็คุณทำอะไรก็เงินก็มาตามหน้าที่ที่คุณทำ นะคะเนี่ยได้ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะวางแผนในเรื่องของการลงทุนได้ดีอยู่นะไพ่กล่องนี้อะความรักความสัมพันธ์คนโสด เปิดอีกไหมอะ10 ดาบ <laughs> อุ้ย ระวังคนเข้ามาเนี่ย โอ้มีแต่ดาบอะคนโสดโสดไปก่อนเลย โสดไปก่อนเลยคิดอะไรให้มันอยู่ในความถูกต้องอะ just stick ไว้อะนะหรือตัวคุณก็ไม่เอาใครเหมือนกันช่วงนี้นะโสดไปก่อนดาบขึ้นกระดาษนี้ คนมีคู่มีแฟน ดี ใช้ได้ เยี่ยม จริงๆอ่ะคนมีคู่มีแฟนอ่ะ happy นะ ถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่เข้าใจ กันและกันมีอะไรพูดคุยกันในภาพครอบครัวไปได้มีความสำเร็จนะคะความอบอุ่นอยู่นะถ้ามีปัญหาอะไรกันสื่อสารกันค่ะคุยกัน รับรองอ่ะคนโสด เอ้ยไม่ใช่ คนที่รักเก่ายังคิดถึงอยู่ ก็รออยู่นะยังคิดถึงอยู่แต่อีกฝ่ายเขาไปไหนแล้วอ่ะ ไปเถอะเราก็ไปเถอะเราจะกอดไว้ทำไม ทำงาน ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ล่ะตัวคุณน่าจะยังผูกพันอยู่แต่อีกฝ่ายเขาก็ อาจจะอิสระเข้าไปอ่ะนะคะแต่มันมีความผูกพันกันอยู่จริงๆไพ่กองนี้น่าจะสบายที่สุดในบรรดา2กองและ3กองแล้วนะ นะคะบางคนอยากจะมีการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตการงานทำงานอยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะก็เป็นจังหวะที่ดีหรืออย่างน้อยเนี่ยคุณลองเข้ากลุ่มเข้าสังคมสร้าง connection คุณจะมีโชคดีในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะดวงนี้ในเรื่องการเงินนะมันจะมากับงาน มาจากหน้าที่ความรับผิดชอบบางคนได้โปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี้เงินก็จะมาตามความสามารถของคุณอันนี้ไม่ต้องกังวล นะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่แบบนี้เป็นไพ่ของความใจเย็น นั่งดื่มค่อยๆมองมีแสงอาทิตย์อยู่แต่ยังไม่ได้ลุกไงแปลว่ายังทำอะไรไม่ค่อยเต็มตัวสักเท่าไหร่ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ดาวมันแบบไปอยู่เรือนอริ พุธ อังคารอย่างเงี้ยมันไปอยู่เรือนอริทำอะไรมันก็ต้องใจเย็นๆทำอะไรต้องศึกษาให้ดีเข้าใจสถานการณ์แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณฝันโชคดีค่ะ